สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่กำลังร้อนแรงในวงการเทคโนโลยีแล้วก็ตลาดหุ้นมาคุยกันค่ะ เรื่องของ Wolfspeed หรือ WOLF นั่นเองค่ะ
ครับผม
คือไม่นานมานี้เพิ่งมีข่าวใหญ่เลยที่ทำให้หลายคนก็ประหลาดใจนะคะ คือการที่บริษัทเนี่ยพ้นจากกระบวนการล้มละลายตาม Chapter 11 ได้สำเร็จ
ใช่ครับ
แล้วทันใดนั้นเลย ราคาหุ้นก็พุ่งทะยานขึ้นมาแบบว่าน่าทึ่งมากค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ Wolf Speed นี่ก็ไม่ใช่บริษัทเล็กๆนะคะ
อืม
แต่เป็นผู้เล่นที่สำคัญมากๆ ในโลกของเซมิคอนดักเตอร์โดยเฉพาะประเภทซิลิคอนคาร์ไบด์หรือ SiC ค่ะ
ครับ ตัวนี้สำคัญมาก
ซึ่งกำลังเป็นหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีอย่างรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV เลยค่ะ
ครับผม
สำหรับการเจาะลึกครั้งนี้นะคะ เป้าหมายของเราก็คือการคลี่คลายสถานการณ์ปัจจุบันของ Wolfspeed ให้กระจ่างที่สุดเลย โดยอาศัยข้อมูลจากหลากหลายแหล่งที่เราได้รวบรวมมาค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีพื้นฐาน จุดแข็ง จุดอ่อน ไปจนถึงปัญหาทางการเงินที่แบบว่าเกือบทำให้ล้มเลยนะคะ การปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ที่เพิ่งเสร็จสิ้นไป แล้วก็แน่นอนค่ะ โอกาสและความท้าทายในอนาคตด้วย
อืม ครับ
ท่ามกลางสมรภูมิเซมิคอนดักเตอร์ที่ดุเดือดแล้วก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายมุมมองเลยค่ะ ทั้งการพูดคุยในเว็บบอร์ดอย่าง Reddit ข้อมูลแบบตัวเลขการเงินโดยตรง ข่าวสารล่าสุดแล้วก็รายงานความเห็นจากนักวิเคราะห์ด้วยค่ะ
ครับ เราจะพยายามสกัดเอาแก่นสำคัญออกมาให้เห็นภาพชัดที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะ
คือต้องเกริ่นก่อนว่าเทคโนโลยีอย่างซิลิคอนคาร์ไบด์หรือ SiC เนี่ยความสำคัญมันมากขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ ครับ เพราะคุณสมบัติที่มันเหนือกว่าซิลิคอนแบบเดิมๆ
ค่ะ
ในด้านการจัดการพลังงานที่สูงขึ้น ทนความร้อนได้ดีขึ้น ซึ่งมันตอบโจทย์เลยสำหรับอุตสาหกรรมที่ต้องการประสิทธิภาพสูงมากๆ อย่างเช่น รถยนต์ไฟฟ้า EV ที่พูดถึง ระบบพลังงานหมุนเวียน หรือแม้แต่พวกโครงข่าย 5G
อ๋อค่ะ
บทบาทของ Wolfspeed เองในฐานะที่เป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกเทคโนโลยีนี้ แล้วก็เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่มีฐานการผลิตสำคัญในสหรัฐอเมริกาด้วยเนี่ย ก็เลยเป็นที่น่าจับตามองอย่างยิ่งครับว่าเขาจะฟื้นตัว แล้วก็กลับมาเติบโตได้จริงหรือเปล่า
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มทำความเข้าใจธุรกิจหลัก แล้วก็จุดยืนในตลาดของ Wolfspeed กันก่อนเลยนะคะ บริษัทนี้เขาโฟกัสไปที่ไหนเป็นพิเศษคะ
หลักๆ เลยคือเทคโนโลยีวัสดุฐานกว้างหรือ Wide Band Gap Semiconductors นะครับ มี 2 ตัวเด่นๆ คือ Silicon Carbide SiC แล้วก็ Gallium Nitride GaN
ค่ะ SiC กับแกน
ใช่ครับ ผลิตภัณฑ์ของเขามีตั้งแต่แบบต้นน้ำเลยคือแผ่นเวเฟอร์เปล่าๆ bare wafers แล้วก็เวเฟอร์ที่มีการปลูกชั้นผลึกทับหรือ epitaxial wafers ซึ่งอันเนี้ยเป็นวัตถุดิบตั้งต้น
อ๋อค่ะ
ไปจนถึงปลายน้ำก็คือพวกอุปกรณ์กำลัง อย่างพวกไดโอด Schottky Schottky diodes หรือ MOSFET แล้วก็มีชิ้นส่วนสำหรับคลื่นความถี่วิทยุ RF ด้วยครับ
อุปกรณ์พวกนี้ค่ะที่เป็นหัวใจสำคัญในการแปลงแล้วก็ควบคุมกระแสไฟฟ้าให้มีประสิทธิภาพสูงสุด อย่างในรถ EV ก็ช่วยให้ชาร์จเร็วขึ้นใช่ไหมคะ ลดการสูญเสียพลังงาน
ถูกต้องครับ ทำให้รถวิ่งได้ไกลขึ้น จัดการความร้อนได้ดีขึ้นด้วย
เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นทั้งผู้ผลิตวัตถุดิบ แล้วก็ชิ้นส่วนสำคัญเลย แล้วจุดเด่นจริง ๆ ของเขาในตลาดคืออะไรคะ นอกจากการเป็นแบบผู้บุกเบิกหรือ early mover
จุดที่ Wolfspeed เขาพยายามเน้นย้ำมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็สร้างความแตกต่างก็คือการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนผ่านไปสู่การผลิตเวเฟอร์ SiC ขนาด 8 นิ้ว หรือ 200 มิลลิเมตร
8 นิ้วเหรอคะ
ใช่ครับ เขามีโรงงาน Mohawk Valley Fab ที่นิวยอร์ก ซึ่งเขาเคลมว่าเป็นโรงงานผลิตเวเฟอร์ SiC ขนาด 8 นิ้ว แห่งแรกแล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกด้วย
โห
การขยายขนาดเวเฟอร์จากเดิมส่วนใหญ่จะเป็น 6 นิ้ว ไปเป็น 8 นิ้วเนี่ยมันสำคัญมากนะครับ เพราะในทางทฤษฎีแล้วเนี่ยมันจะทำให้ผลิตชิปต่อแผ่นได้มากขึ้นเยอะเลย
อ๋อ ค่ะ
แล้วถ้าสามารถควบคุมกระบวนการผลิตให้มีอัตราผลผลิตที่ดี หรือ yield ที่ดีได้เนี่ย มันก็จะช่วยลดต้นทุนต่อชิปลงได้อย่างมีนัยยะสำคัญเลยครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นกุญแจสำคัญในการแข่งขันระยะยาวเลย
แต่การแข่งขันก็คงไม่ง่ายใช่ไหมคะ ตลาดนี้มีใครเป็นผู้เล่นหลักๆ อีกบ้างคะ
โอ้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ตลาดซิลิคอนคาร์ไบด์นี่กำลังโตเร็วก็จริง แต่ก็มีผู้เล่นรายใหญ่ระดับโลกที่แบบแข็งแกร่งมาก ๆ เลยครับ ทั้ง ST Microelectronics จากยุโรป Onsemi จากสหรัฐเอง Infineon จากเยอรมนี แล้วก็ Renesas จากญี่ปุ่น
ค่ะ หลายเจ้าเลย
ครับ ทุกบริษัทที่ว่ามาเนี่ยต่างก็ทุ่มงบประมาณมหาศาลเลย เพื่อขยายกำลังการผลิตแล้วก็พัฒนาเทคโนโลยีซิลิคอนคาร์ไบด์ของตัวเองเหมือนกัน
อืม
ถ้าดูส่วนแบ่งการตลาดคร่าวๆจากบางแหล่งนะครับ Wolfspeed อาจจะมีอยู่ราวๆสัก 11%
ค่ะ
ซึ่งก็ตามหลังผู้นำอย่าง ST Micro ที่อาจจะครองส่วนแบ่งถึง 35%ได้ แล้วก็ Onsemi ที่ราวๆ 25%อยู่พอสมควรเหมือนกัน
อ๋อ ก็ยังตามอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แต่จุดที่ Wolfspeed มักจะถูกพูดถึงในเชิงยุทธศาสตร์หน่อยก็คือ การเป็นผู้ผลิตเวเฟอร์ และชิป SiC รายใหญ่นอกประเทศจีน
อ๋อ ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจ
ครับ ในภาวะความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ปัจจุบันเนี่ย ประเด็นนี้ก็เพิ่มความสำคัญให้กับ Wolfspeed ในสายตาของลูกค้า แล้วก็รัฐบาลในฝั่งตะวันตกครับ
นั่นสิคะ ประเด็นเรื่องการเป็นผู้ผลิตนอกจีนนี่น่าสนใจมาก แล้วในแง่ของความสามารถในการแข่งขันจริง ๆ ล่ะคะ เห็นในกระทู้ Reddit มีการตั้งคำถามที่น่าสนใจว่าอะไรคือคูเมือง หรือความได้เปรียบที่ยั่งยืนของ Wolfspeed กันแน่ นอกเหนือจากการเป็นผู้บุกเบิก
ครับครับ
ใช่ คุณภาพเวเฟอร์ที่เหนือกว่าคู่แข่งจริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นเรื่องประสิทธิภาพการผลิต หรือความเชี่ยวชาญลึกซึ้งด้านวัสดุศาสตร์ หรือเป็นเพราะกระบวนการผลิต supply chain หรือพันธมิตรทางธุรกิจที่แข็งแกร่งกว่า มีความเห็นหลากหลายเลยค่ะ บางคนก็ชื่นชมความสามารถทางวิศวกรรม แล้วก็ยกย่องการเป็นผู้นำในการผลักดันเวเฟอร์ 8 นิ้ว
คำถามนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยครับ เพราะการเป็นแค่ผู้บุกเบิกอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอในระยะยาว ความได้เปรียบที่แท้จริงมันต้องมาจากปัจจัยที่คู่แข่งลอกเลียนแบบได้ยาก
ค่ะ
เรื่องคุณภาพเวเฟอร์ SiC เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นจุดที่ Wolfspeed มีชื่อเสียงมายาวนานนะครับ เพราะกระบวนการปลูกผลึก SiC ให้มีคุณภาพสูง แล้วก็มีตำหนิน้อยๆ หรือ low defect density เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาก แล้วก็ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญเฉพาะทางสูงจริง
อืม ค่ะ
ๆ ซึ่ง Wolfspeed เขาก็พัฒนาเทคโนโลยีนี้มานาน ส่วนเรื่องการเปลี่ยนไปสู่ 8 นิ้วที่ Mohawk Valley Fab เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเดิมพันครั้งใหญ่เลยครับ
ค่ะ เดิมพันใหญ่
ใช่ครับ ถ้าทำสำเร็จจริงตามแผน คือสามารถเพิ่มยิวแล้วก็ลดต้นทุนได้ตามเป้าจริง ๆ เนี่ย มันก็จะเป็นความได้เปรียบที่สำคัญมาก แต่ก็ต้องยอมรับเหมือนกันครับว่าการ ramp up หรือการเพิ่มกำลังการผลิตโรงงานใหม่ขนาดใหญ่นี้ มันก็มีความท้าทายสูงมาก อย่างที่เราจะได้เห็นในตัวเลขผลประกอบการต่อไปครับ
พูดถึงผลประกอบการก็น่าจะถึงเวลาที่เราต้องหันมาดูด้านการเงินของ Wolfspeed กันอย่างจริงจังแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะมีการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่เนี่ยสถานการณ์ดูน่าเป็นห่วงมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าสถานการณ์ทางการเงินก่อนเข้าสู่กระบวนการ Chapter 11 นั้น อยู่ในภาวะวิกฤตเลยทีเดียวครับ ข้อมูลจากงบการเงินปีงบประมาณ 2025 ที่เพิ่งสิ้นสุดไปเมื่อเดือนมิถุนายน 2025 เนี่ย แสดงตัวเลขที่แบบว่าน่าตกใจหลายอย่างเลย
ยังไงบ้างคะ
เช่น ผลขาดทุนสุทธิที่สูงถึง 1.61 พันล้านดอลลาร์ครับ
โห เยอะมาก
เยอะมากครับ รายได้รวมก็ปรับตัวลดลง 6.14%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าหรือ year over year นะครับ แล้วก็ตัวเลขกำไรต่อหุ้นหรือ EPS เนี่ยก็ติดลบอย่างหนักเลย ข้อมูลจาก Stock Analysis เนี่ยระบุว่า EPS แบบ12 เดือนย้อนหลังหรือ TTM อยู่ที่ลบ 1,363.38 ดอลลาร์ต่อหุ้นเลยนะครับ
โห ขาดทุนหนักขนาดนั้น แล้วภาระหนี้สินล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
จุด5พันล้านดอลลาร์เลยทีเดียว
6,500 ล้าน
ครับ ในขณะที่ส่วนของผู้ถือหุ้นณสิ้นเดือนมิถุนายน 2025 เนี่ย ติดลบอยู่ 447.3 ล้านดอลลาร์ แล้วก็มีสถานะเงินสดสุทธิหรือ net cash ติดลบด้วย
โอ้โห
ครับ สถานการณ์แบบนี้ก็ทำให้บริษัทไม่มีทางเลือกอื่นจริง ๆ ครับ นอกจากยื่นขอปรับโครงสร้างหนี้ภายใต้กระบวนการล้มละลายตาม Chapter 11 ของกฎหมายสหรัฐครับ
แล้วผลลัพธ์ของการเข้า Chapter 11 เป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่าเพิ่งออกมาได้ไม่นานนี้เอง
ใช่ครับ กระบวนการ Chapter 11 เสร็จสิ้น และบริษัทก็พ้นจากภาวะล้มละลายอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2025 ที่ผ่านมานี้เองครับ ไม่นานเลย
ค่ะ สดๆ ร้อนๆ
ครับ เป้าหมายหลักที่บริษัทประกาศไว้เลยคือการลดภาระหนี้สินลงอย่างมีนัยสำคัญประมาณ 70%
70%
ครับ หรือคิดเป็นมูลค่าก็ราวราว 4.6 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งอันนี้จะช่วยลดค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยเงินสดที่ต้องจ่ายในแต่ละปีลงได้ถึงประมาณ 60%เลยทีเดียว ทำให้งบดุลแข็งแรงขึ้นมากครับ
ค่ะ
การปรับโครงสร้างครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากกลุ่มทุน Apollo Global Management และก็ที่น่าสนใจคือจาก Renesas Electronics ซึ่งเป็นบริษัทเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่จากญี่ปุ่นด้วยครับ
Renesas เข้ามาช่วยยังไงหรอคะ เพราะว่าเขาก็เป็นทั้งลูกค้า แล้วก็อาจจะมองว่าเป็นคู่แข่งได้ด้วยซ้ำการที่เขาเข้ามาสนับสนุนนี่มันส่งสัญญาณอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ คือ Renesas เนี่ยไม่ได้แค่ให้เงินกู้ใหม่นะครับ แต่เป็นการแปลงหนี้เดิมที่ Wolfspeed ติดอยู่มูลค่าถึง 2,000 ล้านดอลลาร์ ให้กลายเป็นหุ้นของ Wolfspeed แทนเลย
อ๋อ แปลงหนี้เป็นทุน
ใช่ครับ การที่ผู้เล่นในอุตสาหกรรมอย่าง Renesas ยอมทำแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การช่วยเหลือทางการเงินแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันอาจจะตีความได้ว่าเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ถึงคุณค่าเชิงกลยุทธ์ ที่ Renesas มองเห็นในเทคโนโลยี โดยเฉพาะเวเฟอร์ SiC แล้วก็สินทรัพย์ของ Wolfspeed
อืม ค่ะ
แม้ว่าบริษัทจะกำลังประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักก็ตาม มันแสดงให้เห็นว่าสินทรัพย์หลักของ Wolfspeed เนี่ยยังคงมีมูลค่าสูงในสายตาของผู้ที่อยู่ในวงการเดียวกันครับ
น่าสนใจมากค่ะ นอกจากการปรับโครงสร้างหนี้แล้ว มีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกบ้างไหมคะ
มีการเปลี่ยนแปลงทีมผู้บริหารระดับสูงด้วยครับ โดยได้แต่งตั้งคุณเดวิดเอเมอร์สันซึ่งมีประสบการณ์โชกโชน ด้านการผลิตเซมิคอนดักเตอร์เลย มาเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการหรือ COO และก็คุณกริโกวานอิสซัมมาเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินหรือ
ค่ะ
CFO คนใหม่
อ๋อ มี CFO ใหม่ด้วย
ใช่ครับ การดึงผู้บริหารที่มีประสบการณ์เข้ามาก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนฟื้นฟูกิจการ เพื่อเน้นการปรับปรุงประสิทธิภาพการดำเนินงาน แล้วก็สร้างวินัยทางการเงินให้เข้มแข็งขึ้น
ค่ะ
ทาง Wolfspeed เองเขาก็สื่อสารออกมาอย่างชัดเจนนะครับว่า พวกเขาพ้นจากภาวะล้มละลายมาด้วยสถานะที่แข็งแกร่งกว่าเดิม มีสภาพคล่องทางการเงินเพียงพอ แล้วก็มีแผนธุรกิจที่ชัดเจน ที่จะนำพาบริษัทไปสู่การสร้างกระแสเงินสดอิสระ หรือ Free Cash Flow ได้ด้วยตัวเองครับ
ฟังดูเหมือนเป็นข่าวดีมาก ๆ เลยนะคะ แล้วถ้าเรามาดูผลประกอบการล่าสุดจริง ๆ หลังจากการปรับโครงสร้างเสร็จสิ้นไปแล้วเนี่ย มันสะท้อนภาพที่ดีขึ้นตามที่เขาบอกหรือเปล่าคะ
ครับ ข้อมูลผลประกอบการไตรมาสล่าสุด คือไตรมาส 4 ของปีงบประมาณ 2025 นะครับ ซึ่งสิ้นสุดเดือนมิถุนายน 2025 อันนี้เป็นช่วงก่อนพ้น Chapter 11 แต่ว่าเป็นตัวเลขล่าสุดที่เรามี ก็มีทั้งสัญญาณบวก แล้วก็สัญญาณที่ยังแบบว่าน่ากังวลปนๆกันไปครับ
ค่ะ ยังไงคะ
ในแง่บวกคือ รายได้รวมฟื้นตัวขึ้น 6%เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าหรือ QOQ อยู่ที่ 197 ล้านดอลลาร์
อ๋อ ดีขึ้น QOQ
ใช่ครับ โดยได้แรงหนุนหลักจากกลุ่มผลิตภัณฑ์กำลังหรือ Power Products ที่โตถึง 10% QOQ แล้วก็โรงงาน Mohawk Valley เนี่ยก็ทำรายได้เพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยนะครับ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า แต่ 94.1 ล้านดอลลาร์ ซึ่งแสดงว่าการ ramp up เริ่มเห็นผลด้านรายได้มากขึ้นแล้ว
อืม แต่ก็ยังมีสัญญาณน่ากังวลอยู่
ใช่ครับ แม้รายได้จะฟื้น QOQ นะครับ แต่ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้าหรือ year over year เนี่ย รายได้รวมยังคงลดลงเล็กน้อยอยู่ และก็จุดที่น่ากังวลที่สุดเลยก็คือ อัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin ที่คำนวณแบบ non-GAAP หรือแบบปรับปรุงแล้วเนี่ย อยู่ที่เพียง 1%เท่านั้นเองครับ
1%จริงเหรอคะ ต่ำมากเลยนะคะ
ต่ำมากครับ สาเหตุหลักก็มาจากที่โรงงานใหม่ Mohawk Valley ซึ่งมีต้นทุนคงที่สูงเนี่ย ยังคงมีอัตราการใช้กำลังการผลิตหรือ utilization rate ที่ต่ำอยู่ทำให้ยังไม่เกิดการประหยัดต่อขนาดหรือ economy of scale อย่างที่ควรจะเป็นนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
มันเหมือนกับว่าโรงงานนี้แม้จะเริ่มสร้างรายได้แล้ว แต่ก็ยังเป็นภาระต้นทุนที่หนักอึ้งอยู่ครับ
แค่1%นี่น่าตกใจจริง ๆ นะคะ แสดงว่ายังมีภาระหนักมากจากโรงงานใหม่ แล้วตลาดหุ้นมองเรื่องนี้ยังไงคะทำไมราคาหุ้นถึงพุ่งขึ้นแรงสวนทางกับกำไรขั้นต้นที่ต่ำเตี้ยขนาดนี้ล่ะคะ
นี่คือความขัดแย้งที่น่าสนใจมากครับ คือทันทีที่มีข่าวว่า Wolfspeed พ้นจาก Chapter 11 ได้สำเร็จ พร้อมกับการปรับโครงสร้างหนี้ครั้งใหญ่ แล้วก็การประกาศแต่งตั้ง CFO คนใหม่เนี่ย ราคาหุ้น WOLF ก็พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงเลยครับ
ค่ะ
จากระดับราคาที่เคยต่ำมากแถวๆ 1.20 ดอลลาร์ ทะยานขึ้นไปแตะระดับ 30-31 ดอลลาร์ได้ในช่วงสั้นๆ เลย
โห ขึ้นมาเยอะมาก
เยอะมากครับ มันเหมือนกับว่าตลาดกำลังตอบรับข่าวดีเรื่องการรอดพ้นจากวิกฤต แล้วก็เดิมพันกับเรื่องราวการฟื้นตัวหรือ turnaround story อย่างเต็มที่เลยครับ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันแหล่งข่าวอย่าง Invest ก็ออกมาเตือนเหมือนกันนะครับว่า การพุ่งขึ้นของราคาหุ้นแบบนี้ อาจจะไม่ได้สะท้อนกำไรที่แท้จริงสำหรับผู้ถือหุ้นเดิมเสมอไป เพราะในกระบวนการปรับโครงสร้าง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้ถือหุ้น หรือมีการออกหุ้นใหม่เพิ่มทุน ซึ่งส่งผลกระทบต่อสัดส่วนความเป็นเจ้าของเดิมได้ครับ
อ๋อ ค่ะ มันเลยกลายเป็นภาพที่ขัดแย้งกันมาก ๆ เลยนะคะ ระหว่างความคาดหวังของตลาดกับตัวเลขผลประกอบการจริง ๆ แล้วก็มุมมองของนักวิเคราะห์ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ สัญญาณมันสวนทางกันชัดเจนมาก ด้านบวก เราเห็นการฟื้นตัวของรายได้ QOQ การ ramp up ของ Mohawk Valley ที่เดินหน้าต่อ การพ้นจากภาวะล้มละลายได้สำเร็จ ทีมบริหารใหม่ แล้วก็การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ วัสดุ 200 มิลลิเมตรเชิงพาณิชย์
ค่ะ
แต่ด้านลบ เราก็ยังเห็นการขาดทุนต่อเนื่อง EPS ติดลบ อัตรากำไรขั้นต้นที่ต่ำมากอย่างน่าใจหาย การแข่งขันที่รุนแรงไม่ลดละ แล้วก็ปัจจัยภายนอกจากตลาดคือ การชะลอตัวของการเติบโตในตลาดรถยนต์ EV ในช่วงหลัง ซึ่งกระทบความต้องการใช้ชิป SiC โดยตรงเลย
อ๋อ ตลาด EV ชะลอตัว
ใช่ครับ ข้อมูลเปรียบเทียบจาก Chart 3 ที่เรามีก็แสดงให้เห็นว่า ในไตรมาส 2 ของปี 2024 เนี่ย รายได้ SiC ของ Wolfspeed โตแค่ 2.4% QOQ ขณะที่คู่แข่งอย่าง onsemi หดตัว 1.8%
ค่ะ
แต่ถ้าดูภาพรวมครึ่งปีแรกของ 2024 Wolfspeed โต 12.2%แต่ onsemi กลับหดตัวถึง 13.8%ซึ่งมันสะท้อนความผันผวนแล้วก็ความไม่แน่นอนในตลาดตอนนี้เลยครับ
และนักวิเคราะห์มืออาชีพเขามองเรื่องนี้ยังไงคะ สอดคล้องกับตลาดที่กำลังคึกคักหรือว่ามองต่างออกไปคะ
มุมมองของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ค่อนข้างจะระมัดระวังนะครับ แล้วก็สวนทางกับราคาหุ้นที่พุ่งขึ้นไปมากเลยทีเดียว ฉันทามติหรือ consensus โดยรวมมักจะให้คำแนะนำเป็นลดน้ำหนักการลงทุน reduce underweight หรือไม่ก็แค่ถือ hold เท่านั้นครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ แล้วที่น่าสนใจคือ ราคาเป้าหมายเฉลี่ยหรือ average target price ในอีก 12 เดือนข้างหน้าที่นักวิเคราะห์ให้ไว้เนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำมากครับ ประมาณ 8-10 ดอลลาร์เท่านั้นเอง
8-10 ดอลลาร์
ใช่ครับ เทียบกับราคาปัจจุบันที่ราวๆ 31 ดอลลาร์นี่ คือต่ำกว่าหลายเท่าตัวเลย
หูต่างกันขนาดนี้เลยเหรอคะ มันเหมือนตลาดกำลังเดิมพันกับเรื่องราวฟื้นตัวแบบสุดตัวเลย สวนทางกับนักวิเคราะห์ที่มองแค่ตัวเลขปัจจุบันแล้วก็คาดการณ์ระยะสั้น แบบนี้ความเสี่ยงสูงมากเลยสิคะ
สูงมากครับ มันสะท้อนความเห็นที่ไม่ตรงกันอย่างชัดเจนเลย ระหว่างมุมมองของตลาดที่อาจจะมองข้ามช็อตไปถึงศักยภาพในระยะยาว กับมุมมองของนักวิเคราะห์ที่ยังคงกังวลกับผลประกอบการที่ยังขาดทุน แล้วก็อัตรากำไรที่ต่ำในปัจจุบัน
ค่ะ
หุ้นตัวนี้จึงมีความผันผวนสูงมากโดยธรรมชาติเลยครับ ค่าบีตาซึ่งใช้วัดความผันผวนเทียบกับตลาดโดยรวมเนี่ยอยู่ที่ 1.31 แสดงว่าหุ้น Wolfspeed มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนไหวขึ้นลงรุนแรงกว่าตลาดถึง 31%โดยเฉลี่ยเลยครับ
ฟังดูแล้วสถานการณ์ของ Wolfspeed ตอนนี้ซับซ้อนแล้วก็น่าติดตามจริง ๆ นะคะ สรุปแล้วเราเห็นภาพอะไรบ้างคะจากการเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้
ถ้าให้สรุปแก่นสำคัญเลยนะครับ ก็คือ Wolfspeed เนี่ยเป็นบริษัทที่มีความสำคัญเชิงกลยุทธ์ในห่วงโซ่อุปทานเซมิคอนดักเตอร์โดยเฉพาะ SiC
ค่ะ
พวกเขาเพิ่งผ่านพ้นวิกฤตทางการเงินครั้งใหญ่มาได้สำเร็จ ด้วยการปรับโครงสร้างหนี้ครั้งมโหฬารแล้วก็ได้ทีมผู้บริหารชุดใหม่เข้ามา เพื่อขับเคลื่อนการฟื้นฟู
ค่ะ รอด
มาได้ ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกันความท้าทายก็ยังคงมีอยู่รอบด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินงานที่ยังคงขาดทุนอย่างต่อเนื่อง อัตรากำไรขั้นต้นที่ต่ำมาก การแข่งขันในตลาดที่รุนแรงขึ้นเรื่อย
ค่ะ กำไร 1%
ๆ ครับ แล้วก็อุปสรรคจากภาวะตลาดภายนอก เช่น การชะลอตัวของตลาด EV ที่อาจส่งผลกระทบต่อความต้องการในระยะสั้น รวมถึงมุมมองที่ยังไม่เชื่อมั่นนักจากฝั่งนักวิเคราะห์ แม้ว่าราคาหุ้นจะแสดงความผันผวน แล้วก็ตอบรับเชิงบวกกับข่าวการปรับโครงสร้างไปแล้วก็ตามครับ
เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวการฟื้นตัวที่ยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ยังมีความไม่แน่นอนสูงอยู่มากเลย
ถูกต้องครับ มันยังเป็นหนังเรื่องยาวที่ต้องติดตามดูกันต่อไปเลยครับ
ค่ะ
ทิ้งท้ายวิยิกเดนทับเป็นคำถามให้ผู้ฟังได้ลองนำไปขบคิดต่อยอดด้วยนะครับ เมื่อเราพิจารณาถึงความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ของ Wolfspeed ในฐานะผู้ผลิต SiC รายใหญ่ในสหรัฐ แล้วก็แรงขับเคลื่อนมหาศาลจากเทรนด์เทคโนโลยีแห่งอนาคตอย่าง EV หรือแม้กระทั่ง AI ที่นับวันก็ยิ่งต้องการชิปที่จัดการพลังงานได้ดีขึ้นอย่าง SiC มากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
มันน่าคิดว่าจะมีปัจจัยภายนอกอะไรอีกบ้างที่อาจจะเข้ามามีอิทธิพล แล้วก็เปลี่ยนแปลงทิศทางของบริษัทได้อย่างมีนัยสำคัญ ปัจจัยเหล่านี้อาจจะอยู่นอกเหนือไปจากตัวเลขทางการเงินที่เราเห็นในวันนี้ หรือคำเตือนของนักวิเคราะห์ก็ได้นะครับ
เช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ลองนึกถึงภาพใหญ่ดูครับ เช่น การเปลี่ยนแปลงนโยบายของรัฐบาลสหรัฐ ที่อาจจะมีการสนับสนุนอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศมากขึ้นไปอีก หรือความผันผวนทางภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อคู่แข่งในเอเชีย
อืม ค่ะ
หรือแม้กระทั่งความผิดพลาดครั้งใหญ่ของคู่แข่งรายสำคัญเอง หรืออาจจะเป็นการค้นพบการประยุกต์ใช้ SiC ในรูปแบบใหม่ๆ ที่เรายังคาดไม่ถึง ซึ่งสามารถเปิดตลาดใหม่ให้กับ Wolfspeed ได้
อ๋อ ค่ะ
ปัจจัยเหล่านี้แหละครับ ที่อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกม ที่พลิกสถานการณ์ให้กับ Wolfspeed ได้อย่างคาดไม่ถึง แม้ว่าภาพการเงินในปัจจุบันจะยังดูท้าทายอยู่ก็ตาม ลองเก็บมุมมองเหล่านี้ไปพิจารณาต่อกันดูนะครับ